แต้วถูกใจ เหรียญรุ่นวีรสตรีต้านโควิด รีโพสต์สุดฮาที่ต้องจับตาดู เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ต้องรับการกักตัวเป็นรอบที่สี่สำหรับแต้ว ณฐพร ที่ล่าสุดบังเอิญใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเธอได้ตรวจหาเชื้อทันทีพร้อมกับเผยผลตรวจแล้วว่าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เธอก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน ล่าสุดเธอรีโพสต์สตอรี่ที่มีการทำภาพเหรียญเจ้าแม่นาคีต้านโควิดเนื้อใหม่ เสี่ยงครบหกรอบ รอดทุกรอบ ปลดล็อกสกินทอง โดยเธอรีโพสต์และตอบกลับว่า ถ้ารอดคราวนี้จะเปิดนะคะ โดยโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์ภาพเหรียญข้างต้นพูดคุยหลายคนคลายเครียดกันจำนวนมาก